สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายใจแจ๋มดนะคะ ตอนนี้ แจ๋มดได้ เข้ามาเที่ยวมาหาซื้อของอะไรในตลาดสด ที่เป็นตลาด เก่าแก่ที่สุด ของลำปางคือตลาดหัวขัวรัษฎานะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะ ดู ถ่ายและรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดูทุกคนทุกท่านนะคะ ว่า เป็นยังไงนะคะแจ๋มดมาจับจ่ายค่ะ รีวิวตลาดให้ดูด้วยนะคะ มาหาซื้อของ อาหารการกินนะคะ เป็นตลาดสดค่ะ มีทุกรูปแบบหลากหลายนะคะ มีของขายหลากหลายก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผลไม้เป็นกล้วยนะคะ แล้วก็ตอนที่แจ๋มดเริ่มลงมานี่ก็คือตลาดก็เริ่มจะ เขาจะเก็บกันละเพราะว่าเวลา9 โมงนี่ตลาดก็เริ่มจะ พ่อค้าแม่ขายเขาก็จะเริ่มเก็บของ กลับกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพวก ขายผักนะคะ เป็นตลาดสดนะคะ ขายผัก ตามนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวก เขียงหมูนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขียงหมูยาวไปถึงข้างในนู้น ไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่ถ้าส่วนใหญ่จะเป็นเขียงหมูนะคะ ก็มีของขายตลาดมันเป็นตลาดสดนะคะ แต่มันก็เลยมาเดินรีวิวดูมาจับจ่ายซื้อของนี่ก็เป็นเสื้อผ้า เขาก็แบ่งเป็นโซนเป็นโซนไปนะคะ นู่นนะคะ ตลาดก็ใหญ่นะคะ แต่ว่าช่วงพอดีจะมดมาช่วง ที่ตลาดเขาเริ่มจะเก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะเก็บแล้วตลาดนะคะ ก็เลย เขาจะมี2ช่วงนะคะ เช้ากับเย็น ตลาดเย็นก็คนก็คึกคักเยอะแยะไปอีกนะคะ ดูไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นโซน ของกินทั้ง แคบหมู ขึ้นชื่อของเมืองลำปางเลยนะคะ จังหวะจะมดมาช่วงนี้เป็นตลาดที่เขาใกล้จะเก็บกันแล้วนะคะ เป็นโซนของกินอะไรพวกนี้อะค่ะ นี่ก็เป็นพวกขนมหวานนะคะ นี่ก็ร้านหนังสือขายหนังสือเก่านะแต่มดชอบมาดูนะคะ เนี่ยค่ะ มีหลากหลาย เป็นร้านขายหนังสือนะคะ แต่เป็นหนังสือที่ใช้ มือสองแล้วนะคะ มันก็เป็นร้านค้าขายของชำนี่ค่ะ แต่มดชอบมาดูนะคะ ถ้าช่วงเย็นน่ะจะเยอะตลาด เพราะตอนนี้จริงๆแล้วก็คือเต็มหมดอะค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะมดลงมาตลาดช้าไปหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมดจะมาแวะหาเพื่อนนะคะ เขาขายของอยู่นี้ เป็นประเภทเส้นนะคะ ตอนนี้จะมดก็ได้มาถึงที่ร้านของเพื่อนแล้วนะคะ เขาขายเกี่ยวกับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะขายเกี่ยวกับเครื่องอะไรคะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวหมดเลยค่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะจะอยู่ในตลาดหัวขวารัชดานะคะ เป็นเจ้าดั้งเจ้าเดิมนะคะ ฝากชื่อร้านหน่อยได้ไหมคะ ปกติร้านชื่อร้านอะไรคะ
ร้านน้องนิดค่ะ
น้องนิดนะคะ เติมให้ก็ได้ค่ะ น้องนิดคนสวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องมีเขาเส้นก๋วยเตี๋ยวพวกทุกอย่างหลากหลายนะคะ ถั่วงอกนี้ก็ทำเองนะคะ ปลอดสารทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีทั้ง ก๋วยเตี๋ยวหมู
เส้นเล็กเส้นใหญ่
เส้น เล็กเส้นใหญ่นะคะ
เต้าหู้ถั่วงอก
ค่ะ นี่นะคะเนี่ยคือเครื่องทั้งหมดนะคะ จะเป็นร้านเก่าร้านแก่ที่สุด
แก่นี่นะคะแก่งักเลยค่ะ
เป็น ค่ะ ค่ะเป็นเพื่อนของ แจ๋มดนี่แหละค่ะขายของอยู่นี้นะคะ
มาอุดหนุนใหม่นะคะ
รับขายส่งด้วยนะคะ
มาทางนี้ก็มาช่วยอุดหนุนนะคะ
ใครได้ผ่านมาใช่ค่ะใครได้ผ่านมาก็ มาแวะมาอุดหนุนเลยนะคะ ถูกสะอาดถูกหลักอนามัยขอโทษนะคะอันนี้ทำอะไรเหรอคะ
มะขามเปียกค่ะ
มะขามเปียก
ค่ะ
เอาลองเอามาทำให้ดูทำไมอันนี้ขายเป็นยังไงก้อนละเท่าไหร่คะ
ถุงละ10 บาทค่ะ
อ๋อถุงละ 10 บาทนะคะนี่นะคะนี่นะคะนี่ค่ะยกขึ้นหน่อยค่ะนี่ค่ะนี่นะคะคนขายหน้าตาสวยๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายถุงละ10 บาทนะคะนี่คือมะขามเปียกทำเองร้านนี้นะคะสะอาดถูกหลักอนามัย
ค่ะ ค่ะ
ถูกเลยนะคะขอให้มาอุดหนุนกันด้วยนะคะถ้าใครมาซื้อนะคะ นี่ค่ะ ขายทุกวันเลยนะคะตลาดเช้า
ไม่มีวันหยุดค่ะตลาดเช้าค่ะ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะแม่ค้าบอกแล้วค่ะ
ตลาดเช้า
นี่นะคะ แล้วพิเศษก็คือ เลือดไก่นี่เขาก็ทำเองนะคะ นี่ค่ะทุกอย่าง พอดีวันนี้จะมดลงมาก็คือ เป็นร้านที่ เขาเริ่มจะเก็บกันแล้วแต่ร้านค้าของก๋วยเตี๋ยวแม่นิดนี่ยังอยู่ ประมาณ 11 โมงนะคะ เขาอยู่ใครที่ได้เข้ามาที่ตลาดหัวขวารัชดาหรือจังหวัดลำปางนี่แวะเวียนมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะเดี๋ยวมดมาก็รีวิวร้านค้าของเพื่อนนะคะแล้วก็เนี่ยดูสิเขาทำอ่ะด้วยความประณีตเลยนะคะมะขามเปียกนะคะจะออกเปรี้ยวใช่ไหมคะ
เปรี้ยว
สิ่งที่ขาดไปอย่างนึงที่ทำเองก็คือเต้าหู้ไข่อยู่ไหนคะ
เต้าหู้ไข่
ที่เคย
เต้าหู้ไข่เต้าหู้เป็นแผ่น
เต้าหู้ไข่แล้วก็เต้าหู้หลอดแล้วที่ทำเองอ่ะอยู่ไหนอะที่เคย
อ๋อไข่ลูกลอกค่ะ
ไข่ลูกลอกค่ะนะคะยกมาดูให้หน่อยได้ไหมคะ
นู่น
ขอรีวิวให้ดูหน่อยนะคะเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก็ได้ค่ะ ค่ะนี่คือไข่ลูกลอกนะคะอันนี้เขาทำเองเลยนะคะถูกหลักอนามัย
ทำเอง
พอดีวันนี้ลงมารีวิวขายสินค้า มาสายหน่อยปกติจะเยอะมากนะคะ ก็นี่แหละค่ะนี่คือทำเองหมดทุกอย่างเลยนะคะ ร้านคุณนิดนะคะขายพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดนะคะ มาได้ที่ตลาดหัวขวารัชดาที่นี่นะคะ FC ของแจ๋มดท่านใดถ้าได้มาเที่ยวลำปางหรือ ละแวกใกล้เคียงนี้ก็ลองมาอุดหนุนดูนะคะ นี่ค่ะ เขาเป็น ทำเองนะคะถั่วงอกนี่ทำเองนะคะ ก็ภาพโดยรวมก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว แจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แจ๋มดด้วยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่นิดที่ตลาดหัวขัวรัษฎาปิดคลิปให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย
ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แจ๋มดด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เราไปวัดของเราไปสวดมนต์กันมานะคะ
เอา